อุ้ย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 โหดจัดเลย ตัวแตกยิงไม่โดนหัวเลย เขาพุ่งใส่ตัวใจเย็นน้องใจเย็นน้องค่อยๆคุยกัน เรียบร้อยหัว30หัว30แตกนิดเดียว อะแฮมนี่แค่น้ำจิ้มเดี๋ยวเราเข้าไปชมคลิปเต็มกันเลยดีกว่าไป สวัสดีครับผมเลวัดสุดนะครับคุณดูวันนี้เราอยู่กับ วอซี เซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Infestation Fantasy นะครับผมก็มาทำคลิปเวลา 2:00 นะครับคุณดูก็คือผมเพิ่งตื่นนะครับผมนอนตั้งแต่4โมงละแล้วก็เหลืออีกทีก็ 1:00 2:00นะครับผมเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ไม่มีเซิร์ฟทำคลิปแล้วก็จะมาหาทำคลิปเซิร์ฟ Infestation Fantasy นะ มารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับผมดูอันนี้คือโปรโมชั่นนะ เติม50ได้พวก epic นะครับผมถ้าเติม500ก็จะได้กล่องสุ่ม10กล่องนะเติม300ไม่ได้นะต้องเติม500นะครับผมแต่ถ้าเติม1,100ได้กล่องสุ่ม20กล่องนะครับผม ประมาณนี้นะส่วนของก็ epic แมว epic ไก่ legend 24แล้วก็ mythic ลาวานะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Infestation Fantasy นะ คน on ทั้งวันนะครับผมเซิร์ฟนี้นะครับผมมีบวกกันตลอดนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าไป มาครับน้องๆก่อนที่เราจะเข้าไปลุยกันในเกมเนี่ยเดี๋ยวเราเปิดกล่องกันนอนนะตอนนี้ผมเปิดเวลาประมาณ 2:00แล้วเนี่ย ดวงน่าจะดีแล้วโอ้ยเฮียดวงกันดีก็เฮียแล้วโอ้ยสัตว์โอ้ยดีอยู่นะคุณดู มือจะไม่ออกเลยเหรอวะ เฮ้ย ออกอยู่นะออกดีอยู่นะคุณดู เฮ้ยได้ครบเซตละได้ legend ครบเซตละ เซตประมาณ100-200มั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่เกิน200หรอกจะอยู่ในช่วง100กว่าไม่ก็100เดียว ได้อีกแล้ววะได้ตัวเยอะอย่างวะ เฮ้ยหัวมือออก มาเว้ยมาเว้ย เชี่ย epic ออกกัน หมื่นมันมีราคาแพงนะคุณดูมันก็เลยแบบเลยยากสักนิดหนึ่งแต่เขายังมีให้เปิดอ่ะยังมีให้เปิดอ่ะ โอ้ยตัว24ออกวะโอ้ย rate ก็ไม่แย่นะคนดูมันก็ ไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นอะ เนี่ย rate ก็ไม่ได้แย่นะไม่ได้เกลืออะไรขนาดนั้นนะคนดู ดีอยู่นะ rate ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ โอ้ย rate ดี rate ดีอยู่ แต่ขอหมื่นหน่อยดิอุ้ยเฮียสมพรปากเลยขอหมื่นปุ๊บมาปั๊บเลย ขาดปืนนะเนี่ย อันนี้คือผมเปิดมูลค่า 3,000 บาทนะกล่องอะเพราะว่าเติม 1,000 มาได้ที่20 กล่องใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือเหมือนเติม 3,000 อะเพราะผมเปิดก็60 กล่องนะ ขอปืนอีกกระบอกหนึ่งได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม โอ้ได้ตัวมาได้ตัวอีกแล้ว ขอปืนนี่ขอปืนหมื่น ปืนหมื่นมาหน่อยปืนหมื่นมาหน่อย ปืนหมื่นมาปืนหมื่นมาปืนหมื่นมาอุ้ยตัวหมื่นมาเชี่ยปืนไม่มาวะกล่องสุดท้าย drop ก่อนหนึ่งทีแล้วก็เปิด ปุ๊บ เชี่ยเอ้ย เชี่ยปืนหมื่นไม่ออกว่ะคนดู เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังก่อนเอาออกมาว่าผมเปิดไปประมาณ30กล่องนะผมเปิดไป30กล่องผมได้ legend กับ หมื่นกี่เซตนะ ไอ้หมื่นผมได้ legend กับเศษ หมื่นกี่ชิ้นประมาณนี้นะคนดู30กล่องนะ ไม่แย่นะเนี่ยคนดูไม่แย่นะ30กล่องได้ประมาณเนี้ย ก็คือได้กี่ชิ้นนะ1 2 3 3บวก4เป็น7 7บวก4 7บวก4เป็น11 11บวกอีก4เป็น15 16ชิ้นเฮ้ย ก็คือเกลือ14ชิ้นได้ของดี16ชิ้นเติม 3,000 บาทโอ้ยดีอยู่นะคนดู ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้นะครับผม ยังไม่พอเติมโปรโมชั่นบนของมันแถมของโลเพมาด้วยนะคนดูพวกหมื่นลาวาด้วยประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวผมเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่าไป มาครับคนดูคือตอนนี้คือผมมีเศษตัว legend อยู่เยอะนะแล้วก็ผมยังหาปืนหมื่นไม่ได้นะครับผมก็จะมา craft หาปืนหมื่นนะครับผมโดยการที่ผมจะเอาเศษมันเนี่ยมา craft กล่องแล้วก็หาใหม่นะโอกาส drop 100% โอกาสตีติด 100% นะซึ่งไม่มีแตกนะครับผมเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูก่อน ตัวที่หมื่นมันก็จะใช้ 1,000 GC นะ 1,000 NC นะต่อ1ใบนะครับผมส่วน legend ก็จะใช้ 500 นะ500 500 500 NC ต่อ1อันนะครับผม ผมก็จะหานะครับผม ตัวผมเปิดเกินมาได้เยอะนะครับผมแล้วผมก็ยังหาปืน legend ยังไม่ได้ไอ้ปืน mythic ไม่ได้นะผมก็จะมาหา craft ให้ดูนะครับผมนี่นะ ก็คือ craft เอากล่องมาเปิดเอากล่องมาเปิดแล้วก็หาปืนใช่ปะ ถูกไหม อ้าวได้หัวรอบนี้ได้หัวแล้วก็เปิดอีกทีเนี้ยได้ถ้าได้หัวก็เปิดอีก เปิดให้จนกว่าจะได้ปืนอะคุณดู เปิดอีกจนกว่าจะได้ปืน หรือว่ามันจากหัวจากตัวแล้วก็ไปหัวจากหัวแล้วก็เปิดเป็นปืนเลยถูกปะ อ๋อมันไล่ทีละ step เนี้ยแสดงว่าอันนี้จากตัวก็จะเป็นหัวถูกไหม ใช่ไหม อันนี้จาก craft ตัวไซตามะมันก็จะเป็นหัวไซถูกปะ ถ้าแบบนี้ ถ้าผม ใช่ไหมถ้าผมเปิดก็จะเป็นหัวใส่เอ้ย มันสุ่มเนี่ยว่า ผมก็คิดว่ามันไม่ผมคิดว่ามันไม่ได้สุ่ม เอาใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่ ผมรีวิวให้ดูหมดเลยนะว่าแอดมินเขาอัปเดตอะไรมาบ้างในเซิร์ฟเนี้ยอัปเดตมาเยอะมากเลย ว่ารีวิวไม่หมดหรอกก็รีวิวเนี่ยตามที่ดูเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าคนดูเนี่ยแหละครับผม แล้วนี่ไงหัวออกมาแล้วขาดแต่ปืน ตัวยังไม่ออกปืนยังไม่ออกเดี๋ยวซื้อบัตรอีกซื้อบัตรอีก NC โดยหา เอาใหม่พูดใหม่ NC มันหาได้จากการตกปลานะคนดูเนี่ยตกปลาแล้วก็เอาปลาเนี่ยมาเอาปลามาแลกตรงนี้นะแล้วมันจะแสดงจำนวนนะครับผม ประมาณนี้เลย ก็คือสายฟรีอยู่ได้แค่ตกปลา AFK ทั้งวันหาตังอะไรพวกเนี้ย เปิด โอ้ย สุดท้ายแล้วถ้าไม่ได้ปืนก็นั่นแหละเดี๋ยวผมไปเล่นเลยดีกว่า แต่คิดว่าแม่งไล่ทีละ step ที่ไหนได้มันสุ่มเรานี่หว่า โอ้พอแล้วประมาณนี้แล้วกันคนดูไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าเนี่ย มาครับคนดูตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะโดย มันหาไอ้นี่ไม่ได้นะคนดูมันหาชนห้องธรรมดาไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นห้อง roleplay ก่อนนะ โอ้ยอันนี้คือกล่องที่มันแถมจากการสุ่มโปรโมชั่นมาด้วยนะครับผมผมก็จะรีวิวให้หมดเลย ประมาณนี้นะครับผมโอ้ย เอามาเปิดใกล้ๆเดี๋ยว นี่ไง ก็มีโอกาสก็ drop ตามเนี้ยคอนโดประมาณเนี้ย30กล่องอ่ะเอ้ย20กล่องอ่ะ ก็มีด้วงเยอะนะคอนโดด้วงเซตละประมาณ 30-40อ่ะ หมดยัง มันแถมมาด้วยนะคอนโดในเมื่อถ้าเราเติม1,000มันจะแถมลาวามาอีก2กล่องนะแล้วก็แถมกล่องสุ่มมาอีกแล้วก็แถมกล่องสุ่มธรรมดามาอีกก็คือเติม1,000น่าจะได้แบบ เยอะจะได้ของแบบมาตั้งตัวได้เลยอะประมาณนี้แล้วกันคอนโดสำหรับกล่องสุ่ม roleplay นะ มาดิ ตั้งโล่เลยน้องตั้งโล่เลย มาดิ <coughs> อุ้ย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 ยิงโคตรจัดเลยน้อง โอ้แตก มือแดงมีราคาหรือเปล่าตอนนี้ แต่มันสู้รีเจนใหม่ได้อะก็ถือว่าน่าจะมีราคาอยู่แล้ว น่าจะ100ประมาณ100นะ ตีราคา100ไป <coughs> ลงมาแก้แล้ววะ <coughs> ที่ผมบวกอยู่ที่ตี 2นะคนดู ตี 2แม่งมีบวกด้วยอ่ะมีบวกรีเจนใหม่ด้วย ตราบนานเท่านั้น อาจไม่ใช่คนที่จองใจเธอ อาจไม่เหมือนใครที่เธอเคยวาดฝัน อุ้ยเชี่ยอย่างแรงเลย ใจเย็นน้อง ใจเย็นดิ ใจเย็นน้องปืนมันรัวมากคนดู ปืนมันรัวมากปืนมันรัวมาก ใคร ปืนมันรัวมากถ้าพุ่งได้พุ่งเลยนะคนดู ถ้าพุ่งแบบพุ่งใส่ส่งพุ่งใส่ศัตรูได้เราพุ่งใส่ศัตรูเลยนะ รอหนึ่งสองสาม ยิงไม่โดนหัวเลย มาดิถ้าพุ่งใส่ตัวได้อะโดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งหลักคือพุ่งได้เลยนะคนดูเพราะปืนมันรัวมากดูดิ ปืนมันรัวขนาดเนี้ย มันเป็น legend ใหม่อะคนดู มันก็เลยต้องโกงนิดหน่อยเอ้ยมันยังไม่เข็ดอีกเหรอวะ ที่ผมบวกอยู่นี่ตีสองอะเนี่ยดูเอาดูนาฬิกาเอาถ้าไม่เห็นนะ เห็นปะ ไม่เข็ดไม่เข็ดเชื่อไม่เข็ด ไม่เข็ดผมได้ตัว legend แดงแม่งมาแล้ว ไม่เข็ดไงไม่เข็ดไงยิงให้แม่งหมดตัวทีเดียววะสัตว์ ยิงให้แม่งหมดตัวทีเดียววะ สล็อตแตกเดี๋ยวยิงให้หัวแตกเลย กูยิงให้หัวแตกเลย ยังไม่ได้เล่นหมื่นเลยนะคนดูประเด็นยังไม่ได้เล่นหมื่นเลยนะ มี legend 5เซตละ มาน้องเอายังเอายัง เอายัง ดุ้งดิดุ้งดิดุ้งดิถ้ามันพุ่งโจมตีได้ให้พุ่งโจมตีนะครับผมคือเทคนิคนะ เทคนิคผมคือถ้าพุ่งโจมตีได้คือพุ่งโจมตีนะครับผมเพราะว่าปืนมันรัวมากดูเอา รอเดี๋ยวมันชอบดันมาทางซ้ายจะยิงโล่แล้วก็พุ่งโจมตีไปทางซ้าย เอา รอ เลยรอเลย มันเล่นกูกลัว เล่นใกล้ๆกูกลัว ยิงไม่โดนเลยที่ระยะจูบเมื่อกี้ยิงไม่โดนสักเม็ดเลย <coughs> มันจะวิ่งมาทางนี้ รอ อุ๊ย อุ๊ยใจเย็นน้อง ใจเย็นน้องใจเย็นน้อง อ้าว ใจเย็นน้องใจเย็นน้องค่อยๆคุยกัน เรียบร้อยหัวสามติด มันเล่นโง่จังวะไอ้เหี้ย อารมณ์เหมือนกูจัดฉากเลยสัตว์ นี่ผมยิงมันมาแล้วเนี่ยหัวตัวแดงก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นปะ หมดยังอ่ะหมดยังอ่ะ หมดยังอ่ะ เฮ้ยมีอีกเหรอ ศาสตร์มีอีกเหรอมาแจกอีกมันจำได้มันมี2สีอยู่นี่ใช่ไหม มันมี2สีอยู่นี่โหตัวแดงมันยังไม่หมดอีกเหรอวะ ถือว่านี่รวยอยู่เนี่ยรวยใช้ได้เนี่ย รวยใช้ได้เนี่ย มันพิมพ์อะไรวะ ไม่มีอะดิ ต่อให้ต่อให้ ต่อให้ <coughs> Legend Rider แรงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะลองก่อนต้องลองก่อน ต้องลองก่อนต้องลองก่อน ต้องลองก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้นะฮะคุณดูไม่ลองก็ไม่รู้ ลองก่อน ลองก่อนลองก่อน ว้าวผัดกันแคมป์ผัดกันแคมป์ โอ้ยจะยิงให้แม่งหมดตัวเลยสัตว์ เชี่ย ตีสองหลับไม่หลับไม่นอนใช่ไหมเดี๋ยวเจอกูสยอง มันเล่นโง่อย่างวะไอ้เหี้ยเหมือนคนเล่นไม่เป็นเลย โหแบบนี้นิ่มเลยงี้แบบนี้กูวิ่งชาร์จเลยงี้ โหเหี้ยเล่นเป็นปะเนี่ย อุ้ย ไอ้เชี่ยกดไรเดอร์ก็แรงนี่ว่ะ หัวสามตีไอ้เหี้ย กูยิงให้แม่งหมดตัวเลยไอ้สัตว์รวยนักนะ รวยนักล่ะกูยิงให้แม่งหมดตัวเลยฮะ หมดยังหมดยังไอ้ห่าลงมาอีกดิ วันไหน ยัง ยัง เชี่ย ไม่มีอ่ะ ไม่มีหมื่นด้วงวะ ไรเดอร์สู้ได้ป่าวะ สู้ได้ป่าวะตบดีไหมวะตบดีไหมวะ ตบได้ป่าวะ ลองก่อนลองก่อนขอยิงหัวไม่หนึ่งดิ เขาดอกละ6เอง ไม่มีหมื่นด้วงวะเฮ้ย หมื่นด้วงแตกหมดแล้ววะ ตบแม่งได้ป่าวะ ไปแคมป์ไปแคมป์ เฮ้ยใจเย็นดิโหยเฮียรีบไหมไง ไปแคมป์ไปแคมป์ ที่ก็ลืมใส่แม็ก15นัด เล่นเปล่าเล่นเปล่าไม่มีหมื่นด้วงว่ะ ไม่มีหมื่นด้วงอ่ะเรา เล่น2-4ได้ไหมเล่น2-4ได้ไหม เล่น2-4ได้ไหมผมไม่มีหมื่นด้วงผมมีแต่หมื่นใหม่อะ เล่น2-4ได้ไหม ไม่หมายถึงเองอะเล่น2-4เป็นเพื่อนข้าด้วยข้าเห็นว่าเองมี2-4อยู่ในคลัง ข้าเห็นก่อนที่เองจะเปลี่ยนเป็นหมื่นแดงข้าเห็นอยู่ งั้นข้าเล่นปืนนี้โอเคป่ะเอ้ยข้าเล่นปืนไรเดอร์โอเคป่ะ ไม่มีข้าไม่มีไรเดอร์ข้ามีแต่ปืนนี้ ให้ มา เล่นหัวตัวหมื่นแดงนะเดี๋ยวข้าเล่นมือหัวตัวหมื่นแดงแล้ว ถ้ากูสัตว์ถ้ากูมีนะชี้ถ้ากูมีหมื่นดวงนะไอ้สัตว์ได้ฟรีแล้วเนี่ย ทำไมวะ ทำไมแลกทำไมเนี่ย ขอยิงหัวไม่หนึ่งดิเข้าเท่าไหร่ขอยิงหัวไม่หนึ่ง ขอยิงหัวไม่หนึ่งขอยิงหัวไม่หนึ่ง ไม่เดียวไม่เดียว เข้า20 22นะคุณดู <coughs> หุยเฮีย มีอาการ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  มีอาการ พุ่งโจมตีนะคนดูเทคนิคเรา คือการพุ่งโจมตี รอศัตรูไม่เห็นปุ๊บปั๊บไฮไลท์ แตกวันนี้แตกคนดูไม่รอด 90% ไม่รอด ไอ้เหี้ยรอดวะ ไม่จบ กูแตกไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลย
หีงุนงิดว่ะทำยังไงวะ บีบคอตัวเองตายแม่งไอ้เหี้ย
ผมไม่มีแล้ว ผมแตกหมดแล้วอะ ผมแตกให้นายไปแล้วอะ <coughs> พอเลยจะ24แล้ว โอ้ย เปลี่ยนปืนทีไม่มีผมแตกให้นายไปแล้วจะให้ผมเปลี่ยนปืนได้ไงผมแตกให้นายไปแล้ว ไอ้ปืน เอ้ยมี ผมมีปืนอยู่นี่ว่าลืมไป มีปืนอยู่ ผมมีปืนอยู่มา แตกชุดเดียว กูจะนึ่งไก่สล็อตทั้งคลิปเลยมั่งดูส่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตี 2เนี่ย ตอนนี้ก็เป็นตี 2:13 นาทีละ จะอะไรกัน ผมไม่ไหวผมไม่ไหว ผมไม่ไหวไม่มีดวงไม่มีดวงไม่ไหว มีแต่มือไวอะไม่ไหว ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ เปลี่ยนหัวเดี๋ยวเล่นด้วย เปลี่ยนหัวดิ ปืนนายแรงอยู่แล้วยิงผมดอกละ30-40อยู่แล้ว ใช่มีมือใหม่เล่นมาล่ะ ผมเพิ่งซื้อมาเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยนี่แม่งเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่มีของ เชี่ยนี่มีของสัตว์มีของเหรอ เฮ้ยอย่าค้าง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  เชี่ยอย่าค้าง อย่าค้างอย่าค้างไอ้เชี่ยแม่งหลุดไอ้สัตว์ มาเว้ยสัตว์มาสัตว์ มาแล้วมาแล้ว เชี่ยมาดิ ผมได้วัดหมื่นใหม่ว่ะคนดู ได้วัดหมื่นใหม่เว้ย ได้วัดหมื่นใหม่ได้วัดหมื่นใหม่ ได้วัดหมื่นใหม่ได้วัดหมื่นใหม่ ได้ปกคลิปพอดีนะถ้ากูยิงได้ จะว่าไปเซตสวยนะเนี่ยดูเฮีย เซตสวยจัด มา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  พร้อมยังพร้อมยัง มา มาดิ อุ้ยแตก เฮ้ยเอ้ย กูได้ทุกหมื่นมาแต่กูแพ้หมื่นใหม่ไอ้สัสเอ้ยโอ้ยเอ้ยคลิปนี้แม่ง ลงไปนั่นแหละคนดูประมาณนี้แล้วกันคนดูโอ้โหเฮ้ยเอ้ยได้หมื่นตั้งเยอะแยะแต่แพ้หมื่นใหม่มันไอ้สัสเอ้ย เซ็งชิบหายเลย
สุดยอดจริง ๆ เลยเว้ย เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า